คุยนะครับ คนที่ใส่นะครับเขาจะไม่คุยเขาจะใจมุ่งตรงต่อการบูชาพระรัตนตรัย จิตเป็นสมาธิ รับเมตตา จากพระอาจารย์โชคทวีขออภัยที่ไม่ได้ถามฉายานะครับ ได้ เมตตาต่อเพื่อนในโอกาสที่ท่านได้ไปอยู่เหนือกว่าเราก็คือศีล227เราศีล5ก็ขาดตั้งแต่ตี 4ก็มี ขาดตี 5ขาด6 โมงเช้าขาดและก็ยังขาดอยู่ก็มี
เข้าที่เขานี้เด้อ
แม่ครัวจัดอาหารชุดเล็กนะครับให้ด้วยนะครับชุดหนึ่งสำหรับ
มา
บางสุกุล
มาไปไว้
เป็น
สแกนลายมือไปไว้
ปกติเขาเอิ้นพาเวทนะ ชุดหนึ่งน้อยๆนะครับเป็นถ้วยของหวานกระไหลใส่หน้าอาหารครบทุกอย่าง แล้วก็วางที่โต๊ะร่วมกับเครื่องบางสุกุล เราจะได้ อาจารย์ท่านจะได้พิจารณาอุทิศให้กับเพื่อนเราที่ ไปอยู่สวรรค์นะครับ คนที่มาทีหลังมาต่อแถวทางนี้นะครับใต้ถุนบ้านทางนี้นะครับ มาทีหลังมาทางนี้
ว่างไหนระว่างไปว่างไหน นะก็มาทีหลัง
เป็นภาพที่ ตั้งแต่เราเรียนจบมา40 กว่าปีก็เพิ่งมีนะครับภาพแบบนี้
เพราะท่านคือบันไดสังกะรีถือทุ่งปุ๋ย
ถ้าสิ่งที่พระให้กับโยมเขาเรียกเมตตานะครับ ถ้าผู้ใหญ่ให้กับผู้น้อยเรียกกรุณา เราต้องใช้ถูก
เงินใส่ซองเงินใส่ซอง ปัจจัยใส่ซองเลย เพราะว่าหลวงพี่ เพิ่นบ่รับตังค์ผิดศีล ต้องให้โยมลูกถือเท่านั้น ออกมาทางพี่ออกมาทางพี่ออกมาทางพี่ ออกมาออกมา นี่ สังฆลีอยู่ด่านช่องเม็กนี่ของแท้เด้เนี่ย มันของปลอมนะ ของแท้เด้เนี่ย เออ ได้ เชิญ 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 สังฆลี สังฆลีนี่ของแท้